สวัสดีครับ ขั้นตอนของการส่งข้อสอบกลับไปที่วิชาการนะครับ ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์นะครับ จะมีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้นะครับ ให้ทุกคนเข้าสู่ Google เข้าสู่ Account ของ Google ครับ เข้าระบบของ Google นะครับ พอเข้าเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้ว ให้กดตรงจุดเก้าจุดตรงนี้ครับ แอปของ Google นะครับ เข้าไปที่ Drive เพราะว่าข้อสอบของเรานั้นอยู่ใน Google Drive นั่นเองนะครับ พอทุกคนเข้าไปที่ Drive เรียบร้อยครับ เราจะเห็นตัวข้อสอบของเราครับ อยู่ใน Google Drive ของเรา ซึ่งเป็นข้อสอบที่คุณครูได้ทำสำเนา แล้วก็มาแก้ไขเป็นข้อสอบของตัวเองเรียบร้อยนะครับ คุณครูจะทำการส่งข้อสอบเนี้ย เมื่อคุณครูทำเสร็จแล้ว กลับคืนหรือส่งคืนไปให้วิชาการนะครับ คุณครูก็เอาเมาส์ไปชี้ที่ข้อสอบนี้ครับ คลิกขวา แล้วจะมีคำว่าแชร์เห็นไหมครับ กดที่คำว่าแชร์ มันจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ แล้วจะบอกว่าเอกสารหรือข้อสอบที่คุณครูกำลังจะแชร์ตอนนี้ ใครเป็นเจ้าของครับ แน่นอนครับ จะต้องเป็นคุณครู อีเมลของคุณครูครับ เป็นเจ้าของของเอกสารนี้ แต่เราจะแชร์เพิ่มให้บุคคลอีกบุคคลหนึ่งสามารถที่จะเข้ามาจัดการกับข้อสอบของเราได้ นั่นก็คือวิชาการครับ ฉะนั้นถ้าเราจะแชร์ไปหาวิชาการได้ เราจะต้องรู้อีเมลของวิชาการครับ อ่า นี่คืออีเมลของวิชาการครับ vichakarnsiri at gmail dot com ครับ ให้คุณครูพิมพ์ vichakarnsiri at gmail dot com ลงไปตรงนี้ครับ คลิกลงไปแล้วคุณครูก็พิมพ์ลงไปครับ พอคุณครูพิมพ์ลงไปเสร็จเรียบร้อย มันจะมี pop-up เล็กๆ เด้งขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ เขียนว่า vichakarnsiri at gmail dot com ให้คุณครูกดลงไปหนึ่งครั้งครับ พอกดลงไปเสร็จเรียบร้อย มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะแสดงว่าคุณครูกำลังแชร์ให้อีเมลคนนี้อยู่เห็นไหมครับ วิชาการสิริ เสร็จแล้วด้านหลังครับคำว่า editor ก็คือให้วิชาการสิรินั้นสามารถจัดการแก้ไขปรับเปลี่ยนข้อสอบของเราได้นะครับ คุณครูไม่ต้องสนใจครับ คุณครูมาดูตรงด้านล่างตรงนี้อย่างเดียวครับ ตรงคำว่าส่ง คุณครูก็กดคำว่าส่งครับปุ๊บข้อสอบของเรานี้ที่เราทำเสร็จแล้วนี้ก็จะถูกแชร์ไปให้วิชาการ วิชาการก็จะเข้ามาดูมันจะอยู่ใน Google Drive ของวิชาการ ตรงคำนี้ครับ ตรงคำว่าแชร์กับฉัน มันก็จะมีข้อสอบที่คุณครูแชร์ลงไปเนี่ยปรากฏที่อีเมลของวิชาการนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของการส่งข้อสอบให้กับวิชาการครับ